รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการศึกษานั้นถือเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังคงมีเด็กไทยที่ไม่ได้รับความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่รายการคนต้นแบบ เดินทางมากันที่โรงเรียนบ้านคอวัง ซึ่งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ เพื่อที่จะติดตามเรื่องราวของครูวัฒนาวรสุทธิพิสารค่ะ ซึ่งเป็นครูเพียงคนเดียวของโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนบ้านคอวังนั้นมีนักเรียนเหลืออยู่ประมาณ 15 คนค่ะ ส่วนเด็กคนอื่นๆนั้นผู้ปกครองได้ย้ายไปยังโรงเรียนที่อื่นนะคะ เนื่องจากมีกระแสข่าวมาตลอดว่าอาจจะเป็นหนึ่งในโรงเรียนขนาดเล็กที่ถูกยุบค่ะ โดยนักเรียน 15 คนที่ยังอยู่นี้ผู้ปกครองนั้นก็จะมีเรื่องของปัญหาฐานะความยากจนรวมทั้งความด้อยโอกาสทางการศึกษานะคะ ครูวัฒนาจึงต้องทำหน้าที่เป็นทั้งครูและภารโรง เพื่อมีความหวังที่จะมอบความรู้ทางปัญญาให้กับเด็กๆเหล่านี้ค่ะ
ครูวัฒนาเป็นครูเพียงคนเดียวของโรงเรียนบ้านคอวังที่ต้องเป็นหลักสอนหนังสือและดูแลเด็กๆที่มีอยู่ทั้งหมดเพียง 15 คน เนื่องจากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาจำนวนเด็กลดลงอย่างต่อเนื่อง และไม่มีครูหรือผู้บริหารประสงค์ขอย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ทำไมโรงเรียนขนาดนี้ถึงมีครูแค่คนเดียวได้คะปกติแล้วโดยทั่วๆไปหลายๆโรงเรียนเขาก็จะมีครูหลายคนสอนในแต่ละวิชาทำไมถึงมีครูวัฒนาเพียงคนเดียว
ครับเพราะตามเกณฑ์เขาคิดอัตราครูต่อเด็กนี่เด็ก20คนต่อคุณครู1คนนะครับ
ค่ะ
เลยตอนนี้ พอครูเกินกว่านี้ครูเขาก็ขอย้ายกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปโรงเรียนที่ ใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ
ครับก็เลยเป็นเหตุให้ผมต้อง อยู่คนเดียวฮะ
อือฮึแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือว่าในชุมชนแห่งนี้มีโรงเรียนก็คือโรงเรียนเนี้ย
ครับ ครับ
นานยาวนานมาแล้วหลายปี
ก็ต้องกับ2483ครับ
ค่ะ
ครับ
2483 83
ครับครับ
ค่ะที่โรงเรียนนี้ก่อตั้งขึ้นมาอยู่ในชุมชนแห่งนี้
ก่อตั้งขึ้นมา
ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านักเรียนก็ยังมีอยู่เยอะ
ก็ยังเยอะครับ
ไล่มาจนถึงเมื่อไหร่คะที่เด็กลดลง
ไล่มาถึงปี 2540 ฮะพอ 2540 เด็กก็มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
60 คนครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆลดน้อยลง
ค่ะ
ครับ
ที่ลดลงเพราะว่าอะไรคะ
เพราะมีเหตุปัจจัยหลายนั่นด้วยกันครับพอ แต่เดิมนี้ถนนที่เข้ามานี่ก็เป็นทางลูกรังครับ
ค่ะ
นักเรียนก็ไม่สะดวกที่จะไปเรียนในเมือง
อืม
ครับแล้วก็เรียนอยู่ตามชนบทตามข้างนอกโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านฮะ
ค่ะ
ต่อมาพอมีถนนดีก็ออกไปเรียน เอกชนตาม ในตัวเมืองฮะ
อืม
แล้วก็มีอาชีพอีกอาชีพขึ้นมาที่รับส่งนักเรียน
ค่ะ
เป็นรถเมล์รถรับส่งนักเรียนฮะ
เป็นรถโดยสารในหมู่บ้านค่ะ
ครับเขาก็หารายได้เขา
ค่ะ
ก็มีการชักจูงกันไปเรียนในเมืองก็เหมือนกับเป็นค่านิยม
ค่ะ
หนึ่งตัวครับ
ว่าจะต้องไปเรียนในเมือง
ครับไปเรียนในเมืองก็เกิดการแข่งขัน
อือฮะ
ลูกพี่เขายังไปเรียนได้ลูกเราก็น่าจะไปเรียนบ้างอะไรนะก็เกิดการแข่งขันกันอันนี้ก็มีส่วนฮะ
อืม อือฮึแล้วท้ายที่สุดก็จะจนถึงปัจจุบันก็คือมีนักเรียนเหลืออยู่ประมาณ15 คน
ครับ ประมาณ 15คนครับ
ค่ะ15คนนี่เรียนในระดับชั้นไหน แล้วก็เห็นบางชั้นมีนักเรียนอยู่แค่คนเดียวก็มี
ก็ ครับก็ตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6 แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ก็อนุบาล1ของเราก็มี2คน
ค่ะ
อนุบาล2 2คนฮะ
ค่ะ
ป.1 1คนป.2 1คน
อืม
ครับ
อือฮึ
ป.3 4คน
ค่ะ
ป.5 1ป.6 2ครับ
อือฮะ
ก็รวมเป็น15คน
รวมเป็น15คน
ครับ
ทีนี้เวลาที่จะต้องสอนเด็กเนี่ยจะสอนด้วยวิธีการยังไงคะในเมื่อ มันก็ยังมีตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6
ครับ
แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะต้องเวียนสอนยังไงต้องทำยังไงคะ
ครับตอนนี้ก็ ผมสอนระบบทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยมา 6-7 ปีแล้วล่ะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเมื่อเปิดเทอมนี้รัฐบาลก่อนเปิดเทอมนี้หน่อยฮะตุลานะครับ
ค่ะ
<coughs> รัฐบาลก็ มีการส่งเสริมให้มีการเรียนระบบ
ทางไกล
ทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สนับสนุน <coughs> เครื่องรับมา
อืม
ทีวีมาให้โรงเรียนขนาดเล็กครับ
ค่ะ
เพิ่ม ก็อันนี้ก็ช่วยได้มากครับสำหรับครู คนเดียวหรือสองคนอะไรนะฮะเราก็เดินคุมเดินช่วยสอน
อืม
ควบคู่กันไปกับ
กับ
ทาง
ระบบทางไกลผ่านดาวเทียม
ครับระบบทางไกลครับครับ
ค่ะอย่างนี้เวลาที่เด็กๆเขามีข้อสงสัยอะไร
ข้อสงสัยอะไรครับครับก็คอยจะแบบก็เหมือนสอนควบคู่ไปด้วยครับ
ครูก็จะคอย ค่ะ
เหมือนก็เป็นครูสองท่านกับครูตู้ครับ
ค่ะ
ช่วยเน้นช่วย
อ่าฮะ
ย้ำไปด้วยอะไรนะครับ
โรงเรียนบ้านคอวังได้รับการบริจาคที่ดินบางส่วนจากยายของครูวัฒนา และพ่อเป็นผู้สร้างโรงเรียนแห่งนี้ จึงเป็นความผูกพันที่ต้องรักษาโรงเรียนไว้ เพื่อโอกาสทางการศึกษาของเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวยากจน
ทำหน้าที่ตั้งแต่การเป็นเสมือนกับการทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับ
เป็นทั้งครูสอนหนังสือเป็นทั้งภารโรงเป็นทั้งธุรการเป็นได้ยังไงคะเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยครูสามารถบริหารจัดการได้ยังไง
ครับ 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 ก็คือ ในเมื่อมีเราคนเดียว เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อเด็กอันนี้ก็มีคนถามผมเยอะฮะว่าแล้วอาจารย์คิดยังไงที่อยู่ทำไมไม่ย้ายไปอยู่โรงเรียนใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ผมก็ว่าผม ก็มีความสุขดีฮะที่ได้อยู่กับเด็กที่เขา ขาดโอกาส
ค่ะ
ที่ได้ช่วยเหลือผมปัจจุบันผมก็ไม่คิดว่าผมเป็นครูครับผมก็คิดว่าผมเป็น ศิษย์ผู้พี่หรือเป็นพี่ของเด็กพวกนี้ครับ
อืม
ผมก็เรียนจบประถมปีที่4ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วต่อมาผม จบเป็นครูผมก็มีความมุ่งหวังว่าผมจะต้องกลับมาสอนโรงเรียนนี้ให้ได้แต่อดีตผมสอนบรรจุที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะย้ายได้มาก็นานหลายปีฮะสอนอยู่ที่นู่น
ค่ะ ค่ะ
เกือบ20 ปีครับ
อืม
10 กว่าปี
ทำไมถึงอยากกลับมาสอนที่โรงเรียนที่เราเคยเรียนอยู่
ผมว่าผมมีความผูกพันกับ โรงเรียนแห่งนี้ครับเพราะ
ค่ะ
ผมได้รู้หนังสือได้ เข้าเรียนครั้งแรกผมเรียนที่นี่แล้วก็ผมก็มีความผูกพันกับ
ค่ะ
สถานที่นี้อะไรนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความหวังของผมตั้งแต่ผม เรียนครูแล้วฮะว่าผมจะต้อง
กลับมาที่นี่
ครับ
มาสอนที่นี่ให้ได้ อือฮึเพราะฉะนั้น ความที่มีความผูกพันแล้วก็มีความหวังจนกระทั่งวันหนึ่งครูก็ได้มีโอกาสกลับมาสอนที่นี่ตรงนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัด
ครับ
ในการที่จะอยู่รักษาโรงเรียนแห่งนี้ไว้เพราะเห็นมีข่าวว่าโรงเรียนนี้อาจจะต้องเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่อาจจะต้องถูกยุบ
ครับ พยายามต่อสู้ เรื่อยมาฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่า8-9 ปี
ค่ะค่ะ
แต่ผมก็ว่าผมน่าจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
ที่ผมอยู่ ช่วยเหลือเด็กที่เขาด้อยโอกาสขาดโอกาส
ค่ะ
ที่ผมอยู่ดูแลให้ความสุขเขาได้ระดับหนึ่งที่เขา หาไม่ได้ในครอบครัว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นความสุขของผม
อืม
ที่ผม <coughs> ได้หยิบยื่นให้กับเด็กๆครับ
ค่ะ มาช่วยสอนได้ยังไงคะ
ก็ เดิมพี่จะสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านยางนะคะ
ค่ะ
แต่แล้วก็เหลืออีกประมาณสัก2 ปีค่ะพี่ก็จะปลดเกษียณ
ค่ะ
เสร็จแล้วพี่ก็พอดีโรงเรียนบ้านคอวังเนี่ยเป็นโรงเรียนที่คุณพ่อของพี่สร้างขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีน้องชายสอนอยู่แล้วรู้สึกว่ากำลังวิกฤตนะคะ
ค่ะ
ผู้อำนวยการก็ย้ายออกนะคะย้ายออกแล้วก็ พอย้ายไปแล้วเขาก็ไม่ส่งคนใหม่มา
อืม
ทีนี้ครูน้อยก็เหลือครูน้อยครูน้อยก็ย้ายออก
ค่ะ
ย้ายไปอีกเขาก็ไม่ส่งมาอีกอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเหลือน้องชายคนเดียว
ค่ะ
เราก็มีความเป็นห่วงอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย early จากนู่นแล้วก็ จะมาช่วยที่นี่ จะมาช่วยดูแลที่นี่
Early เพื่อมาช่วยที่นี่โดยเฉพาะ
early ก็คือว่าด้วยค่ะเหตุผลหนึ่ง
ด้วย หนึ่งอืม
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เราก็ชักอายุชักเยอะแล้วค่ะที่นู่นเขาก็พร้อมโรงเรียนที่วัดบางยางเขาจะพร้อมนะครูก็มีอะไรก็มีเนี่ยผอ.เขาก็ไม่ค้านอะไรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
early ดีกว่าเราก็อายุเยอะละลูกก็เรียนจบละก็คือสมองก็ควรจะว่างนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย early ก็มาอยู่ที่นี่เลยมาช่วยน้องสอนที่นี่เลย
ค่ะ แม้ว่าไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไร
ไม่มีค่าตอบแทนเลยก็มาช่วยมาแล้วก็ไม่ได้มาสอนอย่างเดียวนะคะทำความสะอาดส้วมครัวคือพยายามจะฝึกเด็กแกให้แกเห็นตัวอย่างอะค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะพี่คิดว่าไอ้การที่สอนเนี่ย สอน100 ครั้งยังไม่เท่าทำให้ดูครั้งเดียวนะ
ลงมือทำ ค่ะ
ยังไม่เท่าทำให้ดูครั้งเดียวพี่พยายามถ่ายทอดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ให้ลงตัวเขาอะค่ะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
อืม ค่ะ
เด็กผู้หญิงนี่จะต้องมีตัวอย่างที่ดี
ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับครูไหมคะ
ผู้ปกครองนักเรียนที่นำลูกมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านคอวังยังหวังให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานที่ให้ความรู้กับลูกๆเพราะหากย้ายไปที่อื่นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
มีตังค์ไงไปเรียนที่อื่นเขาก็เรียกไอ้นู้นไอ้นี้หนูก็ไม่มีตังค์
อืม ค่ะ แล้วมาเรียนที่นี่มันดีกว่ายังไงคะ
ก็ครูเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่างรองเท้ากระเป๋าอะไรก็ซื้อให้ทุกอย่างจ้ะ
ค่ะ
ถ้าคนจะให้หนูไปเรียนนั้นหนูก็คงไม่ไหวอะบางวันหนูก็ไม่มีตังค์เงี้ย
อือฮะ
นี่คนนี้เคยเอาไปเรียนตอนนั้นโอ้โหค่าเอี้ยม
ค่ะ ค่ะ
ค่าที่นอนค่านมค่าข้าว
เขาเรียก 800อ่ะ
ค่ะ
โอ้โหไม่ไหวเนี่ย
800 ต่อเดือน ค่ะ
เข้าใหม่ๆอ่ะ
อ๋อเรียกก่อน800
จ้ะ
อือฮะ
หนูก็ไม่มีตังค์หนูก็เลยเอาลูกหนูมาเรียนที่นี่
คือว่าไม่ไหว
เพราะมาเรียนที่นี่เราไม่ต้องเสียค่าอะไรแล้ว
จ้ะ
เออไม่มีค่าขนมคุณครูก็ยังมีค่าขนมให้ด้วย
ให้จ้ะ เมื่อวานนี้มาลูกหนูก็ไม่มีตังค์มาหรอก
อืม อืม
ก็มานี่แหละครูเขาก็ให้
อืม ว่าบางกรณีก็ผู้ปกครองเองก็ไม่มีเงินที่จะให้ลูกมาโรงเรียน
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผู้ปกครอง
ครูก็ช่วยเหลือเหมือนกัน
ครับครับ
ค่ะ
แล้วผมก็จะจัดหา ทุนให้ครับก็จะมีทุนการศึกษาไว้เกือบทุกคนแหละครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ ทุนเหล่านี้ก็จะมาจากการบริจาคเหมือนกันหรือว่า
การบริจาคเหมือนกันครับสมมุติว่าปตทนะครับปตทเขาก็จะประสานมายังผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้คัดเด็กไปรับทุนปีนึงก็จะได้2ทุน
ค่ะ
ทุนละ2,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับครับก็ยังจะได้
อืม
<coughs> ให้เด็กไว้ กินขนม
ค่ะ
บางทีไม่มีหรือว่าอยาก เสื้อผ้าที่มันเก่าขาดไปก็ได้เงินอันนี้มาช่วยซื้อเสื้อผ้าบ้างหรือรองเท้าบ้างอะไรครับ
อือฮึ อือฮึ การเรียนการสอนของโรงเรียนที่นี่ที่มีความแตกต่างจากโรงเรียนทั่วๆไปเห็นบอกครูก็จะเน้นเรื่องของ
ครับ
การที่เขาจะได้เรียนรู้เรื่องของการช่วยเหลือตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะอย่างเช่นสอนให้เขาได้ฝึกการหุงข้าวเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะ เน้นใน วิชาชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
เพราะ บางคนเขาก็เถียงผมว่า เด็กอย่างน้อยจะต้องจบม.3
ค่ะ
ผมว่าครับอันนั้นก็จริงอย่างน้อยจบปริญญาโทเลยยิ่งดีครับแต่ว่าชีวิตคนไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับแค่ชีวิตขาวแค่จบป.6 ผมว่าก็เป็นบุญแล้วถ้าไม่มีใครคอยดึงคอยนั่นอาจจะไม่จบป.6
อืม
ด้วย
ค่ะ
ครับ ไม่ต้องไปมุ่งหวังสูงถึงว่า เด็กอย่างน้อยเดี๋ยวนี้ต้องจบม.3 หรอกครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าถ้าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ในชีวิตจริงเรียนรู้ในสิ่งที่วิถีที่เขาเป็นอยู่
ครับ
สามารถดูแลตัวเองดูแลสังคมได้
ครับ ครับ
ครูจะเน้นเรื่องนั้นมากกว่า
ครับผมจะเน้นถึงวิชาชีวิตเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ยังมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเน้นคุณธรรมจริยธรรม
อืม
เป็นพิเศษหน่อยครับเพราะสังคมเราที่วุ่นวายอยู่ปัจจุบันผมว่าก็เนื่องจากเรา
ค่ะ
ขาดคุณธรรมจริยธรรมฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่มุ่งเน้นกัน ในวิชาเหล่านี้แล้วจะมุ่งเน้นกันในด้านภาษาหรือคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์อะไรไปครับ
อืม
จะไม่สอดแทรกวิชาพุทธศาสตร์หรืออะไรกันเข้าไปถ้าครูมาสอนทางนี้ก็
อือฮึ
ครูอาจารย์ด้วยกันผมก็เคยอยู่โรงเรียนใหญ่ๆฮะก็จะยิ้มยิ้มคล้ายๆกับยังเหมือนเป็นครูโบราณอะไรในทำนองนี้ครับ
ค่ะ อืม
แต่ผมว่ามันน่าจะสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะชีวิตคนเรา ที่สุดแล้วก็คือ ที่สุดของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่วัตถุ ความสุขก็คือที่เราอยู่ด้วยกันด้วยความสุขฮะ
อืม
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการเบียดเบียนกันอะไรกันเนี่ยมันก็จะเป็นความสุขครับแต่ที่วิชาที่ปัจจุบันผมว่าที่มุ่งเน้นกันนี่เพื่อที่จะให้ทำ
ค่ะ แข่งขัน
แข่งขันในด้านวัตถุให้ทำงานดีให้เงินเดือนสูง
อืม ค่ะ
โดยไม่มุ่งเน้น
เรื่องความสุขที่แท้จริง
ครับด้วยความสุขที่แท้จริงครับ
อือฮึเวลาสอนเขาเนี่ยเรื่องของการใช้ชีวิต ให้อยู่กับ สิ่งที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะในชีวิตจริงอะค่ะ
ครับ
ครูจะสอนเขายังไงคะวิธีการ
ก็ผมก็จะ สอนวิชาที่เราอยู่กันชนบทอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ที่การทำมาหากินของพื้นฐานที่บ้านเราเนี่ย
อืม
เรียนรู้การทำมาหากิน ตั้งแต่ที่พ่อแม่เราปฏิบัติอยู่ครับปลูกพืชปลูกผักอะไรต่ออะไรแล้วก็สอนการอะไรเราดำเนินชีวิตที่มัน
ค่ะ ค่ะ
พาตัวเราไปให้มีความสุขไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มัน
อือฮึ
ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านะครับ
อืม
เพราะผมสอนเด็กมาผมไม่ใช่หมอดูหรอกแต่ว่าผมก็บางทีคาดเด็ก
ค่ะ
คนนี้ที่ดื้อรั้นที่ อะไรนะฮะมันก็จะไม่ค่อยผิดพลาดหรอกครับเวลาโตขึ้นไปแล้วอะไรนะครับ
อืม อืม
ครับ
อือฮึ
ก็ผมก็ เห็นมาลูกศิษย์ก็มีมากแล้วครับผมก็ใกล้เกษียณแล้วก็จะมุ่งเน้นจุดเนี้ยใหญ่พอเราไปเจอเด็กลูกศิษย์เราที่ไปในด้านนั้นกันบ้างแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรา ต้องพยายามปลูกฝังที่ยังเด็กอยู่
พื้นฐาน
ครับพอโตแล้วเราไม่สามารถที่จะไปดึงไปอะไรเขาได้แล้วครับ
อือฮึค่ะ
ภรรยาของครูวัฒนาเป็นลูกจ้างชั่วคราวปฏิบัติงานแทนนักการภารโรงตั้งแต่ปี 2552 และยังเป็นจิตอาสาช่วยดูแลนักเรียน
ก็เขา ใจเขารักนะครูวัดเขารักแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาทำด้วยได้จริงใจอะ
ค่ะ อือฮึ
เลือดครูโดยตรง
ค่ะ
แล้วเราก็มีสายเลือดครูอยู่ด้วยเพราะว่าพ่อก็เคยเป็นครูใหญ่สมัยนั้นนะคะเรียกครูใหญ่
ค่ะ
เราก็จบมาแล้วคือแฟนไม่ให้ไปสอน เลยทีนี้พอมีเวลาปุ๊บลูกโตมาแล้วเราก็เลย เข้ามาตรงนี้
อือฮึ
เต็มเลยก็มีความรู้อยู่ก็อยากให้เป็นวิทยาทานแก่เด็กๆค่ะแล้วก็ช่วยเหลือ
อือฮึ
ทุกด้านเลยที่เข้ามาอยู่เนี่ยทุกด้านเลยไม่ว่าจะการกินอยู่
ค่ะ ค่ะ
เด็กบางคนเนี่ย ทานข้าวกลางวันแล้วนั่งน้ำตาหยดเปาะๆเพื่อนก็มาบอกว่า เด็กคนนี้ร้องไห้เราก็ถามเป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่าปวดหัวตัวร้อนไหมอะไร
อืม
ไม่ใช่พอไปถามปรากฏว่าไม่ได้ตังมาว่าแม่เธอไม่ได้ให้เหรอแม่ลืมเหรอไม่ใช่ครับแม่ผมไม่มีตังครับ
อืม
บอกเธอถ้าอย่างนั้นเธอไม่ต้องกลัวเลยถ้ามาอยู่กับครูเนี่ยนะไม่ต้องกลัวเลยแหละไม่ว่าครูวัดหรือว่าครูติ๋มหรือว่าป้าติ๋มเด็กเรียกบางคนเรียกแม่บางคนเรียกครู
อืม อืม ค่ะ
บางคนเรียกป้าเราก็ไม่ว่าเด็กนะเพราะเราเป็นแค่ครูจิตอาสา
ค่ะ
เราก็ช่วยเหลือได้เต็มที่
อือฮึ
คือเราก็ให้ ตอนเย็นเราก็ให้อีกหรือว่าบางทีเราให้เด็กช่วยงานทำนู่นทำนี่ก็มีทิปพิเศษให้อีก
อืม ค่ะ
คนละ5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ค่ะ
ให้กำลังใจครูวัดยังไงบ้างคะ
บอกว่า ในเมื่อเรามาทำตรงนี้แล้วก็เราก็ทำหน้าที่เราดีที่สุดเราก็ คืออยู่ต่อไป นะจนกว่าโรงเรียนเราจะไม่มีเด็ก
อืม
บอกว่าไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องอะไรเลยเราก็ทำของเราทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ
อืม
ค่ะ
นี่คือกำลังใจที่ให้กับกัน
ค่ะค่ะค่ะ บางทีกลับไปบ่นเหนื่อยบอกว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อ
อือฮึ
ก็ลูกก็บอกเรื่อยแหละว่าถ้าพ่อรักตรงนี้พ่อก็ทำไปแต่ถ้าพ่อเบื่อเมื่อไหร่ก็พ่อเออรี่ได้นะหนูให้กินหรือว่าผมให้กินอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อืมลูกก็พร้อมที่จะดูแลอยู่แล้ว
พร้อมค่ะค่ะ
โรงเรียนบ้านคอวังยังอยู่ระหว่างการติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขต1ซึ่งที่ผ่านมาต้องควบรวมกับโรงเรียนใกล้เคียงเพื่อประหยัดงบประมาณ โดยมีหลักเกณฑ์ที่จำนวนนักเรียน 1-20 คน ต่อครู 1 คน รวมทั้งมาตรฐานทางการศึกษา ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ที่ลงท้ายด้วย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขต1ไม่ยุบหรือควบรวมโรงเรียนบ้านคอวัง เพราะเป็นไปตามมติของชาวบ้าน แต่ถือเป็นภาระหนักของครูวัฒนาที่ต้องเพิ่มจำนวนนักเรียน และจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ตรงนี้ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ชัดเจนมากครับคือจะไม่ยุบเลิกโรงเรียนขนาดเล็ก
อืม
นะครับตรงนี้ไม่ยุบเลิกนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ว่าถ้าไม่ยุบเลิกเนี่ยถ้าผู้ปกครองยังมีความต้องการที่จะส่ง นักเรียนมาเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
จะต้องเป็นบทบาทหน้าที่ของ
ของครู
โรงเรียนบ้านคอวังโดยเฉพาะครูวัฒนา
ค่ะ
นะครับที่จะต้องจัดการเรียนการสอนให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นว่า
อือฮึ
มาเรียนแล้วมีคุณภาพ ตราบใดก็ตามถ้าเราสามารถทำคุณภาพได้ผมก็มีความเชื่อว่า นักเรียนจากที่อื่นอาจจะมาเรียนที่โรงเรียนบ้านคอวังเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ ปีนี้ครูเองอายุ58อีก2ปีก็จะต้องเกษียณอายุราชการ
ครับ
ค่ะ ถ้าเกษียณอายุเมื่อไหร่โรงเรียนนี้ก็มีแนวโน้ม สูงด้วยคะครูที่อาจจะต้อง ยุบโรงเรียนถูกยุบ
เท่า
ครูจะดำเนินการตรงนี้ยังไงคะที่จะต่อสู้ตรงนี้ให้ถึงที่สุดเนี่ยในความคิดครู
ถ้าเด็กยังมีผมก็เชื่อว่าทางราชการเขาก็ ไม่น่าที่จะ ยุบไปโดยปริยายได้ฮะก็ทางราชการก็ต้องมีหน้าที่จัดส่ง
ค่ะ
ผู้บริหาร
ค่ะ
โรงเรียนจะต้องมีผู้บริหารครับ
อืม
จัดส่งเข้ามาในเมื่อมีผู้บริหารเข้ามาผมก็ตั้งปณิธานไว้ว่าผมกับภรรยาผมก็ ในเมื่อผมปลดเกษียณไปแล้วชีวิตบั้นปลายผมก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรผมก็จะเข้ามาเป็นครู จิตอาสาเข้ามาช่วย
ค่ะ
เหมือนกับผมอยู่ปัจจุบัน
อือฮึ
ครับ
ในมุมมองของครูเองมองการศึกษาของไทยเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องของความเท่าเทียมโอกาสของการกระจายการศึกษาให้อย่างทั่วถึง
ความจริงเท่าสมัยก่อนนะกระจายการศึกษาเข้าไปรองรับ ตามชนบททั่วถึงนะพอมาตอนหลังๆที่มีการมีโรงเรียนขนาดเล็กแล้วยุบโรงเรียนขนาดเล็กกันไปทั่วประเทศก็เยอะแล้วอันนี้ผมก็
อืม
ว่าก็เพิ่มความลำบากให้กับนักเรียน ครับ
อือฮึ อืม
คนที่เขาจะอยู่ใกล้บ้านเขาไม่เสี่ยงภัยอันตรายไม่ต้องตื่นแต่เช้า
อืม
ครับ
ค่ะความรู้สึกท้อเกิดขึ้นไหมคะแล้วเราผ่านพ้นจุดนั้นได้ยังไง
ก็มีครับก็มีบาง ครับก็มีบางจุดครับ
ค่ะ
บางจุดที่หลายๆอย่างรุมเร้าขึ้นมาเข้ามาอะไรเนี้ย บางทีเด็กน้อยเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจในการศึกษาก็อาจจะว่าโอ้ยเด็กน้อยเท่านี้มันก็ต้องเก่งหมดทุกคนที่อาจารย์
ค่ะ
อันนี้ มนุษย์ย่อมมีความแตกต่างในด้านสมองของมนุษย์แต่ละคนอะไรนะครับ
ค่ะ
IQ หรืออะไรนี่มันก็ต้องแตกต่างเพราะถ้าเปรียบเหมือนเด็กเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบต่างกันนะสมมุติว่าโรงงานอาจจะมาตรฐานโรงงาน เดียวกันแต่วัตถุดิบ
อืม
ต่างกัน
ค่ะ
ผลผลิตออกมาผมก็ว่าน่าที่จะต้องต่างกันสมัยก่อนที่ยังไม่มีการตั้งเกณฑ์การศึกษามาอย่างนี้
ค่ะ
ครับชีวิตคนที่เขาประสบผลสำเร็จก็เยอะแยะไม่ต้องมีการศึกษาสูงถึงขั้นปริญญาตรีปริญญาโทหรือด็อกเตอร์อะไรกันนะ ที่เขาประสบในผลสำเร็จในชีวิตเลี้ยงพ่อแม่ลูกเมียได้อย่างมีความสุขก็มากมาย
อืม อืม อือฮึ
แต่ว่าพอเราอยู่ในระบบนี้บางทีเราก็ต้องยอมรับกติกาของ สังคมหรือระบบราชการอันนี้ก็ผมก็หนักใจฮะแต่ว่าก็
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ว่าผมอยู่ได้
แม้ว่าครูวัฒนาจะเป็นครูเพียงคนเดียวของโรงเรียนแห่งนี้นะคะแต่ครูก็พร้อมที่จะอดทนต่อความเหนื่อยยากเพื่อมีความสุขใจกับการที่ได้เป็นครูผู้ให้ค่ะ รายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันพัชชานิลังโสและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สถานที่อันนี้เป็นสถานที่ที่ ให้ความรู้แก่เราเราอ่านกอไก่ขอไข่ได้เพราะสถานที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ลืม บุญคุณสถานที่แห่งนี้ ที่ให้ความรู้กับเราในเมื่อเรามีความรู้เราก็ไปประกอบอาชีพกันต่างๆที่ เป็นเหตุให้มีรายได้กันขึ้นมาเลี้ยงปากเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาของเราได้ก็เพราะ จุดเริ่มแรกก็โรงเรียนแห่งนี้